ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็จะมา เฉลยใบงานนะครับที่ครูให้นักเรียนได้ทำไปแล้วนะครับ ในหน่วยย่อยที่2นะระบบย่อยอาหารนะครับเรื่องระบบย่อยอาหารนะครับของวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ นะมาดูกันว่านักเรียนทำแล้วเหมือนหรือว่าอยู่ในแนวการตอบประมาณของครูหรือเปล่านะ สำหรับใครที่ไม่ถูกต้องก็ให้แก้ไขนะครับ เอาไปดู เฉลยของครูนะครับกิจกรรมแรกก็เป็นใบงานที่1นะครับ กิจกรรมที่1กิจกรรมที่1การย่อยอาหารในปากเกิดขึ้นอย่างไร จุดประสงค์ก็คือสังเกตและบรรยายลักษณะ และหน้าที่ของปากลิ้นฟันขณะเคี้ยวอาหาร วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆเลยนักเรียนก็ไปเอาข้าว นะข้าวสุกในบ้านนะครับคือจะเป็นข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับกระจกเงานะเอาไว้สังเกต การขยับของปาก การขยับของลำคอนะ ว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง รู้วิธีการทำกิจกรรมนี้ว่าทำยังไงนะครับ 1. สังเกตลักษณะของข้าวสุกในจาน บันทึกผลลงในตาราง1นะข้าวสุก มีลักษณะเป็นยังไง 2. ตักข้าวสุกเข้าปากสังเกตรสชาติ ของข้าวโดยยังไม่เคี้ยวนะครับ บันทึกผลลงในตารางใส่ปากปุ๊บก็บันทึกเลยว่ามันมีรสชาติยังไงนะ 3. เคี้ยวข้าวสุกช้าๆโดยยังไม่กลืน สังเกตรสชาติ และใช้กระจกส่งเพื่อสังเกตลักษณะของข้าวสุกในปาก ก็ส่งไปในปากดูว่าข้าวที่เคี้ยวนะ เป็นยังไงนะบันทึกผลลงในตารางที่1เพิ่มเติมลงไป 4. เคี้ยวข้าวต่อไปช้าๆสังเกตการทำงานของปากลิ้นและฟัน บันทึกผลลงในตาราง2เคี้ยวต่อไปช้าๆสังเกตการทำงานของปากลิ้นอาจจะ ดูในกระจกเงาก็ได้นะปากลิ้นของเราทำงานยังไงฟันเราทำงานยังไงบันทึกลงในตาราง2ข้อที่5กลืนข้าวที่เคี้ยวช้าๆผลัดกันสังเกตการเคลื่อนกลืนช้าๆนะครับ ทีนี้ ข้อนี้อาจจะไม่ผลัดกันสังเกตก็ได้นะครับดูจากกระจกเงา ของเราหรือ อาจจะ ให้ผู้ปกครองดูหรือให้ผู้ปกครองเคี้ยวแล้วเราสังเกตผู้ปกครองตอนกลืนก็ได้ นะผลัดกันสังเกตนะลักษณะของ การเคลื่อนที่นะครับ ของข้าวที่เรากลืนลงไปช้าๆนะครับลักษณะของคอนะบันทึกผล 6. ร่วมกันอภิปรายลักษณะและหน้าที่ของปากลิ้นและฟันในการย่อยอาหาร แล้วก็บันทึกผลนะ ข้อนี้ก็อาจจะช่วยกับผู้ปกครองก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่บ้านกัน ใบงานที่1นะครับการย่อยอาหารในปาก เราบันทึกผลยังไงนะครับในตารางก็จะมี ข้าวก่อนเคี้ยวข้าวสุกนะครับลักษณะก่อนเคี้ยว ข้าวสุกนะข้าวก่อนเคี้ยวลักษณะเป็นยังไง รูปร่างเม็ดข้าวค่อนข้างรีนะครับสีขาว นะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าที่เรากินกันนะครับข้าวก็เป็นเม็ดยาวๆเม็ดรีๆนะครับสีขาว รสชาติตอนยังไม่เคี้ยวนะครับเอาเข้าปากปุ๊บรสชาติยังไงนะครับ ยังไม่มีรสชาตินะครับ เอาหลังเคี้ยวล่ะ หลังเคี้ยว ข้าวก็จะแหลกนะเราเคี้ยวย่ำย่ำย่ำขยำ กัดนะครับเคี้ยวไปสักพักข้าวมันก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนนะ สีขาวค่อนข้างเหลวนะก็คือถ้าเราเคี้ยวนานมันก็จะละเอียดเหลวหน่อยนะครับ มีรสชาติ ทีนี้ มีรสชาติอะไรเกิดขึ้นล่ะนะ มีรสหวานนะครับ การย่อยในปากนะครับการย่อยในปาก กระบวนการย่อยในปากเนี่ยมี อยู่ 2แบบนะการย่อยในปากมีอยู่2แบบก็คือ การย่อยเชิงกล และการย่อยเชิงเคมีการย่อยเชิงกลก็คือการบดเคี้ยวนะครับฉีกกัดนะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นั่นคือเรียกว่าการย่อยเชิงกลนะครับส่วนการย่อยเชิงเคมีก็จะเป็นการย่อยที่มีการใช้เอนไซม์เข้ามาช่วย ในปากเราก็จะมีน้ำลายนะครับน้ำลายเป็นเอนไซม์พวกอะไมเลสนะ ก็จะย่อย อาหารพวกแป้งนะ ให้เป็นน้ำตาลฉะนั้นพอเราเคี้ยวข้าวหรือ อมข้าวหรือกินอาหารประเภทแป้งนะครับแป้ง คาร์โบไฮเดรตพวกนี้ไปสักพักเราจะรู้สึกว่ามันหวานนะครับเพราะว่าแป้งนะ เอนไซม์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแป้งกลายเป็นน้ำตาลอันนี้เป็นการย่อยเชิงเคมีเบื้องต้นในปากฉะนั้นในปากก็จะย่อยทั้ง เชิงกลและเชิงเคมีนะครับ มาดูสไลด์ถัดไปนะครับ การทำงานนะตารางที่2การทำงานของปากลิ้นและฟันขณะเคี้ยวข้าวสุกนะก็เราก็สังเกตได้จากการมองกระจกเงาก็ได้หรือให้ผู้ปกครองเคี้ยวแล้วเราก็สังเกตนะปากของผู้ปกครองคอ ฟันลิ้นนะของผู้ปกครองหรือเราจะเคี้ยวเองและดูจากกระจกเงาก็ได้นะครับผลการสังเกตเป็นยังไง ปากนะครับปากจะปิดและขยับไปมานะเราก็จะเคี้ยวข้าวแบบปิดปากถ้าเราเปิดปากนะข้าวอาหารมันก็จะ ออกกระเด็นออกมาหกออกมานะครับ ลักษณะของลิ้นนะจากการสังเกต ฟันก่อนนะ ฟันนะครับลักษณะของฟันนะครับฟันบนและฟันล่างขยับขึ้นลงนะเข้าหากัน ฟันล่างขยับนะไปมา ข้างหน้าและหลังนะ ฟันล่างขยับไปมา ข้างหน้าข้างหลังก็คือ มีการ บดเคี้ยวนั่นเองนะครับ เราจะไม่ได้ เคี้ยวกดย่ำลงไปตรงๆบางทีเราก็มีการบดเคี้ยวเพื่อให้มัน ละเอียดขึ้นนะครับ ลิ้นล่ะลิ้นลักษณะของลิ้นเป็นยังไง ลิ้นจะขยับและคลุกเคล้าข้าวนะครับ ให้เข้ากับน้ำลายนะลิ้นจะมีการขยับ การเคลื่อนไหว ของคอขณะกลืนข้าวสุก การก็สังเกตการ ขยับของคอนะขณะกลืนข้าวนะให้กลืนช้าๆนะครับ คอมีการเคลื่อนไหวนะ แป๊บนึงมีเสียงรบกวน ช่างมันนะครับ ต่อนะครับไปสไลด์ถัดไปนะครับไปสไลด์ถัดไป เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดเสียงรบกวนแป๊บหนึ่ง ปิดเรียบร้อยเสียงรบกวนหายไปแล้วไปสไลด์ถัดไปนะครับ ผลการอภิปรายในที่นี้เราก็ คุยนะครับสังเกตอยู่กับผู้ปกครองก็ได้นะครับ ลักษณะของปากนะลักษณะของปากเป็นยังไง นะ ปากของเราก็เป็นช่องนะเปิดปิดได้นะปากใครเปิดปิดไม่ได้บ้าง นะ ปากเป็นช่องเปิดปิดได้นะ หน้าที่ รับอาหารเข้าสู่ร่างกาย และเป็นช่องนะครับในการเก็บอาหารขณะเคี้ยวนะก็คือเราจะเคี้ยวในช่องปากนะ ทันไหมครับนักเรียน ไป สไลด์ถัดไปเลยนะครับ ลักษณะของลิ้นนะลักษณะของลิ้น ลิ้นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นกล้ามเนื้อนะ ปลายเรียวหนาปลายเรียวหนาบางคนก็แหลมลิ้นแหลมบางคนก็มน ลิ้นก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับขยับได้นะเราควบคุมลิ้นได้ นะหน้าที่ของลิ้นก็คือ ช่วยตะล่อมและคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะลิ้นของเราก็จะมีการขยับนะ คลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายและเอนไซม์นะครับเอนไซม์ที่อยู่ในปากนะอยู่ในน้ำลายนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากับอาหารอาหารจะได้มีการย่อยเกิดขึ้น เอาดูสไลด์ถัดไปนะครับ ลักษณะของฟันนะ ลักษณะของฟันฟันของเราเนี่ยมีหลายแบบนะ ฟันเนี่ยเป็นซี่ขนาดเล็กเรียงต่อกันนะสีขาวแข็ง ถ้าไม่ก็เป็นฟันก็เหลืองนะ ฟันผุได้นะฟันของเราก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นฟันด้านในเป็นฟันกรามนะครับ ที่ฟันกรามก็จะผิวจะซี่ใหญ่กว่าฟันด้านหน้าหน่อยนะครับ เป็นฟันที่ใช้ในการบดเคี้ยวนะ ส่วนถัดมาจากฟันกรามก็อาจจะเป็น บ้านเราอาจจะเป็นเขี้ยวแหลมๆก็คือเอาไว้ใช้ฉีกอาหารนะส่วนฟันหน้าก็เอาไว้กัดตัดอาหารให้ขาดนะครับ หน้าที่ของฟันล่ะทำอะไร นะ บดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ บดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆฟันของคนเรา นะมี กี่ชุดครับนักเรียน นะฟันของคนเรามีกี่ชุด ฟันของคนเรา มีกี่ชุด ตั้งแต่เด็กเกิดมา กี่ชุดครับ บางคนอาจจะตอบว่า2บางคนอาจจะตอบว่า3บางคนอาจจะตอบว่า1ในธรรมชาตินะ ที่เกิดมาจากคนเราเนี่ย ที่เกิดขึ้นมาเองในช่องปากของเราก็คือจะมี2ชุดก็คือฟันน้ำนมนะฟันน้ำนมของเราก็จะเริ่มหักตอนอายุสักประมาณ7 ขวบ8 ขวบ6 ขวบพอเริ่มเข้าสู่ป.1 ป.2 วะเนี่ยแล้วก็ฟันแท้ก็เริ่มขึ้นนะครับ นะ1ฟันน้ำนม2ฟันแท้ ถ้าฟันแท้หักแล้วจะไม่มีฟันงอกออกมาใหม่แล้วแต่ถ้าฟันน้ำนมหักนะยังมีฟันแท้งอกออกมาเป็นฟันชุดที่2ถ้าฟันแท้หักล่ะทำยังไงนะ เหลืออย่างเดียวแล้วก็คือฟันปลอมนะ อย่าต้องให้ถึงใช้ฟันปลอมนะครับก็รักษาฟันกันไว้ให้ดีๆหมั่นแปรงฟันนะครับ ไปสไลด์ถัดไปนะครับ มาตอบคำถามหลังจากทำกิจกรรมบ้างนะครับ ข้อที่1รสชาติของข้าวสุกก่อนเคี้ยวและหลังเคี้ยว แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร รสชาติของข้าวสุกก่อนเคี้ยว และหลังเคี้ยวแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรจากตารางที่บันทึกนะจากการสังเกตนะครับแตกต่างกันหรือไม่นะ ข้าวสุกก่อนและหลังเคี้ยวมีรสชาติแตกต่างกันนะก็คือ ก่อนเคี้ยวนะจะไม่ค่อยหวานนะไม่หวานเลยไม่หวาน แต่ถ้าเราอมไปสักพักก็จะหวานนะแต่ถ้าเคี้ยวไปสักพักนะครับ จะมีรสชาตินะรสชาติหวาน ข้อที่ 2 ลักษณะของข้าวสุกก่อนเคี้ยวและหลังเคี้ยวแตกต่างหรือไม่อย่างไรก็แตกต่างก่อนเคี้ยวมันก็จะเป็นเม็ดเรียว ยาวรีนะแต่พอหลังเคี้ยวมันก็จะแหลกเป็นก้อนรวมกันนะ ข้าวสุกก่อนและหลังเคี้ยวมีลักษณะต่างกันก่อนเคี้ยวจะมีรูปร่างเป็นเม็ดเรียวนะสีขาวมีกลิ่นด้วยข้าว บางพันธุ์ก็มีกลิ่นหอมด้วยหลังเคี้ยวจะมีลักษณะเป็นก้อน นะเป็นก้อนเหลว สีขาว นะถ้าเราเคี้ยวเยอะๆนะครับกระเพาะเราก็ทำงานน้อยลงเพราะว่าฟันเราช่วยในการย่อยไปเยอะแล้วนะ ข้อที่ 3 ฟันช่วยในการย่อยอาหารอย่างไร นะช่วยบดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆนะฟันช่วยในการ ย่อย อาหารนะก็คือเป็นการย่อยเชิงกลนั่นเองนะครับช่วยบดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆนะข้อที่ 4 ลิ้นช่วยในการย่อยอาหารอย่างไรนะลิ้นหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารในปากนะ อาหารจะขยับได้ก็คือมีลิ้นนะลิ้นจะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ขยับคลุกเคล้าอาหารที่โดนฟันบดเคี้ยวนะให้ผสมกับน้ำลายของเรานะ ข้อต่อไป ข้อที่ 5 น้ำลายเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารในปากหรือไม่อย่างไรนะ เกี่ยวนะครับน้ำลายเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร โดยย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะครับนอกจากนี้น้ำลายยังช่วยคลุกเคล้าอาหารและทำให้อาหารเคลื่อนสู่หลอดอาหารได้สะดวกนะ ก็ถ้าเรากิน ข้าวกินอะไรลงไปแล้วคอเราไม่แห้งนะมีน้ำลายเราก็กลืนสะดวก นะแต่ถ้าเราไม่มีน้ำลายเราก็จะกลืนอาหารได้ไม่สะดวก นะมันแห้งอาหารมันจะแห้งเราเลยต้อง กินน้ำตามเข้าไปไงบางทีนะครับข้อที่ 6 การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมีผลดีต่อการย่อยอาหารอย่างไรการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะมีผลดียังไง นะการเคี้ยวอาหารให้ อาหารทำให้อาหารชิ้นใหญ่ๆเนี่ยถูกบดเป็นชิ้นเล็กๆมันก็จะช่วยทำให้น้ำย่อยในปากเนี่ยสัมผัสนะน้ำลายน้ำย่อยสัมผัสคลุกเคล้ากันนะกับอาหาร ที่เราบดเคี้ยวลงไปนะ ทำให้ สัมผัสได้ทั่วถึงนะน้ำย่อยสัมผัสได้ทั่วถึงถ้าเคี้ยวอาหารให้ละเอียดจะทำให้การย่อยอาหารเกิดขึ้นได้ดีนะ เคี้ยวให้ละเอียดก็ย่อยได้ดีนะ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ย เคี้ยวละเอียดเสร็จแล้วก็กลืนเลยไม่ต้องอมถ้าอมข้าว เนื่องจากว่า น้ำลายเนี่ยมันเปลี่ยน นะน้ำลายเป็นเปลี่ยนแป้ง น้ำลายเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลนะครับ นะถ้าเราอมข้าวนะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราอมข้าว ก็จะเกิดฟันผุนะฉะนั้นเขาจึง บอกว่าเด็กกินข้าวนี่อย่าอมข้าวบางทีเด็กห่วงแต่ว่าเล่นนะครับก็อมข้าวไว้ในปากนะ หรือถ้าเราไปทานของหวานเยอะๆเช่น กินลูกอมอย่างเงี้ยแล้วเราไม่แปรงฟันนะ มันก็จะทำให้ฟันผุได้ง่ายนะฉะนั้น กินข้าวอย่างไรก็อย่าอมข้าวนะครับ ไปสไลด์ถัดไป จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร ปากเป็นอวัยวะแรกในระบบย่อยอาหารนะครับ เราเริ่มกินจากปากนะ ภายในปากมีฟันทำหน้าที่บดอาหารให้มีขนาดเล็กลง ลิ้นช่วยในการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันกับน้ำลายนะทำให้อาหารถูกบดตัดได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับใบงานที่1สำหรับใบงานที่1เนี่ยก็ จบแล้ว อันนี้เป็นการเฉลยใบงานที่1ถ้าของนักเรียนคนใดนะครับที่ทำผิดอยู่ หรือว่าตอบไม่เข้าประเด็นนะครับ ให้แก้ได้เลยนะครับดูจากคลิปนี้แก้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับครูก็จะยังมาเฉลยใบงานเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร นะสำหรับคลิปนี้ครูก็ฝาก นักเรียน นะว่าช่วยดูแลสุขภาพตัวเองนะเป็นห่วงนะครับ ไปไหนมาไหนก็ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะเว้นระยะห่างด้วยนะครับ นะทุกคนเป็นห่วงนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับและพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ